สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เป็นเรื่องราวที่น่ารัก เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจเนาะครับ เว้าแล้วกาเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวโพสต์ ขอบคุณ คุณหมอทันที หลังเจอเหตุการณ์ประทับใจแบบนี้ ป๊าด แม่นเพิ่นประทับใจอีหยังน้อบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดนะครับ ก็คือมื้อนี้แหละครับ ทางคุณแพรวพราวนะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณ พัฒนันท์ ทศรักษาเนาะครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์แบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ขำมากเมื่อคืน ตอนลำเรื่องมีแฟนคลับ น้องๆสาวสวยมาถามว่านะครับ น้องๆนะครับ น้องๆมาถามว่า พี่ชื่ออะไรคะ ว่าซั่นครับพี่น้อง คุณแพรวพราวเพิ่นก็งงว่าซั่นครับ เพิ่นก็เลยบอกว่า ชื่อแพรวค่ะ นะครับ หลังจากนั้นทางน้องๆนะครับ เพิ่นก็เลย น่าสิเถียงกันนั่นแหละครับ เพิ่นก็เลยว่า นั่น กูก็บอกแล้วว่าแพรวพราว ว่าซั่นครับ เอ้า แพรวพราวคือสิงามปานนี้พะนะ ว่าซั่นครับพี่น้องนะครับ แล้วคุณแพรวพราวเพิ่นก็โพสต์ด้วยสติกเกอร์หัวเราะนะครับ พร้อมกับลงท้ายนะครับ เป็นสติกเกอร์ยกมือนะครับ ไหว้แล้วก็บอกว่า ขอบคุณหมอนาถยา มาสเตอร์พีซนะคะ ว่าซั่นครับพี่น้อง ก็คือขอบคุณคุณหมอนะครับ คุณหมอนาตยา มาสเตอร์พีซ ก็คือคุณหมอที่ เฮ็ดจมูกแล้วก็เสริมความสวยความงามให้คุณแพรวพราวนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ คุณแพรวพราวถึงขั้นว่าขอขอบคุณคุณหมอนะครับ ก็คือคุณหมอที่เฮ็ดให้ ว่าง่ายๆ เฮ็ดให้สวยให้ดูดีขึ้นนะครับ จน FC นะครับ ก็คือเถียงกันนะครับว่าแม่นคุณแพรวพราวหรือบ่แม่นนะครับ ผลสุดท้ายก็เลยมาถามคุณแพรวพราวว่าชื่ออีหยัง คุณแพรวพราวก็บอกว่าชื่อแพรวค่ะนะครับ FC ก็เลยว่ากูว่าแล้วต้องแม่นแพรวพราว แต่ว่าแพรวพราวคือสวยขึ้นประมาณนี้พี่น้อง เพิ่นก็เลยประทับใจนะครับ ก็เลยออกมาโพสต์นะครับ ขอบคุณคุณหมอนะครับ ที่เฮ็ดสวยเฮ็ดงามให้เพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มีทาง FC นะครับ เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายพี่น้องนะครับ คอมเมนต์นี่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ส่วนมากกะคอนเฟิร์มค่ะ สวยจริง อันนี้สวยจริงๆค่ะ เห็นด้วย ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านบางช่วงบางตอนสู่ฟังเด้อครับ FC ท่านแรกนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ เพิ่นคอมเมนต์แบบนี้ครับ สวยจริงค่ะ คอนเฟิร์มนะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า สาวน้อยๆจริงๆค่ะนะครับ ก็คือสาวน้อยๆจริงๆค่ะ นะครับ ส่วนมากก็บอกว่าสวยมากค่ะ สวยมาก ว่าซั่นครับ แล้วก็อีกท่านสุดท้ายนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่า งามกะด้อกะเดี้ย งามจนคนงง แฮชแท็กลูกสองแต่ของดี ว่าซั่นเด้ครับพี่น้องนะครับ ก็เป็น FC ของทางคุณแพรวพราว เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ มาดีใจแล้วก็มาชื่นชมคุณแพรวพราวนะครับ เพราะว่ามี FC จำเพิ่นบ่ได้ จำได้อยู่ แต่ก็แฮ่งบ่คิดว่าเป็นคุณแพรวพราวประมาณเนี่ยครับ เพราะว่าสวยและดูดีขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับ คุณแพรวพราวเพิ่นก็สิปลื้มใจเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้อง ก็เลยได้โพสต์ขอบคุณคุณหมอนะครับ คุณหมอที่เป็นคนทำเสริมความสวยความงามให้เพิ่นนี่แหละครับพี่น้องนะครับ พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม มื้อนี้ผมเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจของทางคุณแพรวพราวนะครับ ที่เพิ่นได้เจอกับทาง FC เพิ่นก็เลยประทับใจประมาณนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ฝากกดไลค์นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งนำแน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ